จะขอเรียนถามอาจารย์เพิ่มเติมว่าที่จริงแล้วถ้าพูดถึงคำว่าไทยธรรมในทานนามัยเนี่ย รวม ทั้งหมดทุกอย่างที่เป็น ทานที่กล่าวมาถึงแล้วใช่ไหมคะ
ครับกราบท่านอาจารย์ครับก็ใน ความหมายที่ท่านได้ให้ไว้นะครับว่าไทยธรรมก็คือวัตถุสิ่งของที่จะพึงให้ ใช่ไหมครับก็ต้องเกี่ยวกับวัตถุสิ่งของซึ่งก็มีหลากหลายนะครับว่าอะไรที่ควรให้ใช่ไหมครับก็มีตั้งแต่ข้าวน้ำ เสื้อผ้าเป็นต้นนะครับที่จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับ แล้วก็เหมาะควรแก่เพศด้วยใช่ไหมครับอย่างเช่นถ้าเป็นเด็กก็ต้องให้สิ่งของที่เหมาะควรแก่เด็ก ใช่ไหมครับถ้าเป็นสตรีก็ให้ของที่เหมาะควรแก่สตรีคนแก่ก็อย่างหนึ่งใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งผู้ที่เป็นบรรพชิตนะครับ สิ่งของอะไรที่ควรถวายแก่บรรพชิตก็ต้องเป็นสิ่งที่เหมาะควรในเพศบรรพชิตเท่านั้นนะครับปัจจัย4แน่นอนนะครับเหมาะควรอาหารบิณฑบาต จีวรเครื่องนุ่งห่มนะครับที่อยู่อาศัยแล้วก็ยารักษาโรคที่จะเป็นประโยชน์แก่ท่านนะครับรวมไปถึงสิ่งที่ เป็นบริขารต่างๆที่เหมาะควรในเพศบรรพชิตด้วยแต่ว่าไม่ใช่ว่าถวายในสิ่งที่ไม่เหมาะควรอย่างเช่นเงินทอง ถวายไม่ได้ไม่ใช่ไทยธรรมที่จะพึงถวายแก่ผู้ที่เป็นบรรพชิตนะครับก็เป็น คำธรรมดานะครับที่กล่าวถึงวัตถุสิ่งของที่ควรให้ เพื่อประโยชน์แก่ผู้รับนะครับเพราะว่าสิ่งของที่จะพึงให้ คำนึงถึงผู้รับด้วยนะครับว่าประโยชน์จะเกิดขึ้นแก่ผู้รับนั้นอย่างไรครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นแม้แต่คำว่าทานะคือการให้นะคะก็หลากหลายไม่ใช่เพียงแต่ว่าให้วัตถุเท่านั้นแต่ส่วนมากที่เราจะให้กันได้เนี่ยเราก็ให้วัตถุใช่ไหมคะเพราะเหตุว่า ธรรมทานก็ไม่ใช่ว่าเราสามารถที่จะไปให้ใครได้ถ้าเราไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นจะให้อะไรเขาคิดว่าเป็นธรรมะแต่เป็นอธรรมะก็ได้ใช่ไหมคะถ้าเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นก็ธรรมะนี่ค่ะเป็นเรื่องที่ตรงนะคะถ้าพูดถึงสิ่งใดก็ให้เข้าใจสิ่งนั้น เช่นทานะการให้นะคะเป็นจิตในขณะนั้นที่ต้องการที่จะให้บุคคลอื่นได้รับประโยชน์ จะโดย วัตถุ ที่สมควรแก่บุคคลนั้นๆนะคะหรือโดยอย่างอื่นก็ได้นะคะซึ่งมีข้อความที่ว่าไม่ใช่แต่เฉพาะวัตถุเท่านั้นที่ให้ธรรมทานก็สามารถที่จะให้ได้อภัยทานก็สามารถที่จะให้ความไม่เป็นภัย กับบุคคลอื่นเพราะฉะนั้นแม้แต่คำเดียวเนี่ยค่ะก็ต้องเข้าใจให้ถูกต้องว่าขณะนั้นนะคะจิตเป็นสภาพที่ดีงามคิดถึงคนอื่นนะคะและในขณะนั้นก็คือว่าไม่ทำร้ายตนเองเพราะเหตุว่าการให้คือการให้จริงๆค่ะถ้าให้เพื่อหวังผลอย่างนั้นจะเป็นการให้ไหมเพราะหวังผลก็เหมือนการซื้อขายเพราะฉะนั้นการให้จริงๆคือให้เพื่อประโยชน์สุขแก่บุคคลที่เราให้นะคะโดยวัตถุก็ได้ที่เหมาะสมที่มีที่จะให้ได้แต่ว่าอยากให้เนี่ย เป็นไงคะเดือดร้อนไหม ค่ะให้กับอยากให้ไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะถ้ามีคำว่าอยากลืมเลยว่าแท้ที่จริงขณะนั้นนะคะไม่ใช่กุศล แล้วก็อาจจะคิดว่าดีเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากมากเลยในเรื่องการให้อยากทำบุญอย่างนั้นอย่างนี้อยากสร้างวัดอยากทำอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่อยาก มีความต้องการในสิ่งนั้นไม่เหมือนขณะที่จิตผ่องใสคิดที่จะให้เป็นประโยชน์แก่คนอื่นจริงๆนะคะเพื่อประโยชน์ของเขาแล้วให้เพราะฉะนั้นบุญญกิริยาวัตถุก็คือว่าที่ตั้งของสิ่งที่เป็นการกระทำของสิ่งที่ดีงามที่เป็นบุญซึ่งต้องเกิดจากจิตที่ดีงามเป็นกุศลในขณะนั้นนะคะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงในขณะนั้นเป็นจิตที่ดีงามเพราะว่าแม้จิตที่ดีงามหรือจิตที่ไม่ดีงามเกิดก็ไม่รู้ ยากแสนยากที่จะรู้นะคะจะรู้ได้ก็ด้วยการกระทำทางกายบ้างหรือว่าด้วยวาจาบ้างแต่ว่าเรื่องใจเนี่ยไม่มีใครสามารถที่จะรู้ได้เช่นเดี๋ยวนี้ค่ะ เป็นทานหรือเปล่า ค่ะก็มานั่งคิดกันอีกใช่ไหมคะเอ๊ะเราให้อะไรใครหรือเปล่าหรือว่าคนนี้เราโกรธมาหลายวันแล้วค่ะอาจจะหลายเดือนหลายปีอภัยทานก็ไม่มีเพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเนี่ยไม่ใช่เพื่อที่เราจะไปจับคำแล้วมาคิดแล้วก็สงสัยนะคะแต่ให้รู้ความจริงของสภาพธรรมะว่าแม้แต่ทานก็หลากหลายวัตถุก็ให้ได้นะคะธรรมะก็ให้ได้หรือแม้แต่การให้ความไม่เป็นภัยกับคนอื่นก็ให้ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะคิดแต่เรื่องเดียวคือเรื่องไทยธรรมคือวัตถุที่จะให้กับบุคคลอื่นนะคะแต่ต้องเป็นผู้ที่ตรงขณะนั้นเป็นจิตที่สะอาดโดยไม่หวังผลใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นแม้แต่เพียงการที่จะให้คนอื่นสนใจธรรมะ หวังดีนะคะต้องการให้เขาเข้าใจธรรมะแต่อยากหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเขาไม่สนใจ แม้ว่าจะให้เขาพยายามสักเท่าไหร่เขาก็ไม่รู้และเขาก็ไม่ได้เห็นประโยชน์เลยอาจจะเกิดความหงุดหงิดความไม่พอใจนั่นแหละคะผลของทาน ต้องไม่ใช่ใช่ไหมคะแต่ว่าตามความเป็นจริงถ้าศึกษาโดยละเอียดแล้วก็จะรู้ได้ว่าจิตเกิดดับสลับกันเร็วมากทั้งกุศลและอกุศลถ้าไม่กล่าวถึงวิบากและกิริยาเพราะฉะนั้นการให้จริงๆนะคะจิตจะต้องผ่องใส ไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเลยทั้งสิ้นแม้ว่าอยากให้เขาเข้าใจธรรมะเขาไม่เข้าใจเขาไม่สนใจก็ไม่เดือดร้อนเพราะไม่หวังใช่ไหมคะไม่ต้องการอะไรเลยจากการให้ให้แล้วไม่รับก็แล้วไปใช่ไหมคะให้แล้วไม่รับทำไมเขาไม่รับแล้วก็เดือดร้อนอีกอย่างนั้นก็คือว่าเป็นการให้ด้วยการหวังใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นธรรมะเป็นเรื่องที่ละเอียดที่ยากที่จะเข้าใจสภาพจิตต้องเป็นปัญญาที่ได้อบรมแล้วเท่านั้นเพราะแม้ขณะนี้นะคะเราก็พูดเรื่องจิต และใครรู้จักจิต บางคนบอกว่า ดูจิต ถามหน่อยดูอะไร ถามหน่อยดูแล้วเห็นอะไร ถามหน่อยว่าดูแล้วรู้อะไรถามหน่อยว่าดูจิตไหน ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่จริงทั้งหมดเนี่ย เป็นของปลอม เพราะเหตุว่าไม่สามารถที่จะทำให้รู้ความจริงได้การศึกษาธรรมะจึงต้องละเอียดนะคะ ด้วยความเคารพ ในพระรัตนตรัย และยิ่งศึกษาแล้วเข้าใจแล้วยิ่งเห็นความละเอียดขึ้นถ้าไม่รู้ความละเอียดละกิเลสไม่ได้เลยค่ะเพราะว่ากิเลสสะสมมามากนะคะมีปัจจัยที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างชำนาญโดยที่บุคคลอื่นไม่สามารถที่จะจับได้ไล่ทันเลยนะคะเช่นโลภะเป็นต้น มิฉะนั้นแล้วข้อความที่กล่าวถึงอริยสัจสี่ก็จะไม่มีข้อความว่าอริยสัจจะที่สองนะคะสมุทัยอริยสัจจะเป็นสิ่งที่ควรละ แต่ถ้าไม่รู้จักละไม่ได้ค่ะ